ค่ะน้องๆเรามาถึงข้อที่สี่กันแล้ว ข้อที่สี่บอกว่าจากรูปกำหนดให้เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี ไหน เอ บี อยู่ไหน เอ บี อยู่นี่ นี่ขนานกันนี่ และส่วนของเส้นตรง ดี อี ตัดกับส่วนของเส้นตรง บี ซี อ่าที่จุด E เขาให้พิสูจน์ว่ามุม บี อี ดี ตรงนี้ ขอโทษค่ะ มีขนาดเท่ากับมุม เอ บี อี อยู่นี่ เอ บี อี อยู่นี่ บวกกับมุม อี ดี ซี อ่า จะพิสูจน์ยังไง ให้คิดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่จะบอกวิธีการไปสู่คำตอบของเรา แล้วค่อยไปถึงการเขียนพิสูจน์แบบเป็นขั้นเป็นตอนกันนะ อ่ะ พี่บอกให้เร็วมาก สองขั้นจบเลย ใช้เรื่องมุมแย้งค่ะ เอ บี อี เป็นมุมแย้งกับมุมไหน นี่ไง เป็นมุมแย้งกับมุม ดี ซี อี ใช่ป่ะ แล้วก็มีขนาดเท่ากัน อีกขั้นเดียวจบเลย เห็นมุมนี้ป่ะ มุม บี อี ดี ของเขาเนี่ย มันเป็นมุมที่อยู่ที่สามเหลี่ยม และสร้างด้านหนึ่งยาวจากสามเหลี่ยมออกไป มีมุมภายนอกจะมีขนาดเท่ากับ มุมภายในสองอันรวมกันที่ไม่ใช่มุมประชิดของมุมนั้นไง เห็นยัง ได้แล้ว เนี่ยคำตอบของเรา แต่จะเขียนดีๆอ่ะ เขียนยังไง อ่ะ เริ่มเลย เขียนก่อนเขากำหนดอะไรมาให้บ้าง กำหนดให้ เอ บี ขนานกับ ซี ดี เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี อ่า ต้องการพิสูจน์ว่า เขียนตรงนี้แล้วกัน ต้องการ พิสูจน์ ว่า บี อี ดี มุม บี อี ดี มีขนาดเท่ากับมุม เอ บี อี บวกมุม อี ดี ซี อ่า เรามาเริ่มกันเลย อืม มีช่องแล้ว ฝั่งซ้ายคือข้อความ ฝั่งขวาคือเหตุผล ข้อหนึ่ง สิ่งแรกที่เราต้องเขียนคืออะไรนะ สิ่งที่เขากำหนดให้ไง คือเส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี เพราะกำหนดให้ ต่อมา พี่พูดถึงอะไรต่อ มุม มุมอะไร เอ บี เอ บี อี กับ ดี ซี อี เป็นมุมอะไรกัน เป็นมุมแย้ง เขียนเลยว่า เอ บี อี มีขนาดเท่ากับ ดี ซี อี เหตุผลเพราะ เพราะ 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 ขอชื่อเต็มๆ ยาวๆหน่อย นึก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 ออกไหม อ่า มุมแย้ง มีขนาดเท่ากัน มุมแย้งของเส้นตรง อ่ะ มุมแย้งที่เกิดจาก เส้นตรงที่ขนานกันสองเส้น และมีเส้นหนึ่งมาตัดมีขนาดเท่ากัน อืม ขอมาข้อสาม ตอนนี้เราได้ เอ บี อี แล้ว เราขาดอะไรนะ จะจบแล้วนี่ เราต้องพูดว่า มุม A B เท่ากับ บี อี ดี มีขนาดเท่ากับ E C D บวก E D C ถูกไหม เห็นเลยว่ามุม บี อี ดี มีขนาดเท่ากับมุม ดี ซี อี บวกมุม อี ดี ซี เหตุผลคือ จดตามพี่นะ มุมภายนอก ที่เกิดจากการ ต่อ ด้านใดด้านหนึ่ง ด้านหนึ่ง ของรูปสามเหลี่ยมออกไป มีขนาด เท่ากับผลบวก ของขนาดของมุม ภายใน ที่ไม่ใช่มุมประชิดของมุมภายนอกนั้น ยาวมากเลย อืม เสร็จละเหลือข้อสี่ ข้อสี่สรุปตอบเลยว่ามุม บี อี ดี มีขนาดเท่ากับมุม เอ บี อี บวกมุม อี ดี ซี ก็คือจากข้อสองกับสาม แทนค่า ที่เท่ากันนั่นเอง สมบัติการเท่ากัน อ่ะ เท่านี้ก็เป็นอันจบ เนาะ ที่เขาให้พิสูจน์คือให้พิสูจน์ว่ามุม บี อี ดี มีขนาดเท่ากับมุม เอ บี อี บวก อี ดี ซี นี่ไง เราก็พิสูจน์ให้เขาดูแล้ว เห็นปะ ก็ถือว่าเป็นอันจบข้อสี่ค่ะ
อย่าลืมกด subscribe นะคะ